หมอดูทักว่าจะรวยทำไงดีคะนอนเลยจ้าหมอดูทักว่ามึงจะรวยนอนเลยปูที่นอน ผ้าห่มดึงขึ้นมาเปิดแอร์ช่ำๆนอนนอนรอเลยหมอดูพยากรณ์ว่ามึงจะรวยแล้วยังไงก็รวยหมอดูแม่นมากแม่นจนขนลุกไม่ต้องทำอะไรกูรับประกันรวยเพราะมันพยากรณ์แล้วต้องแม่น ถ้าไม่แม่นมึงไม่ต้องไปดูอีกมึงเชื่อกูนอนนอนรอ มันบอกมึงไหมว่ากี่ปี5 ปีนอนยาวๆเลย5 ปีติดเตียงไปเลยเอาสายยางมาสนจมูกรอเลยให้โคตรเหง้าสักหลาดมึงมาดูแล ปฏิบัติพัดวีอาบน้ำเช็ดตัว นอนนอนรอ5 ปีเต็มมึงนอนรอเลย รอวันรวยแล้วมึงบอกโคตรเหง้าสักหลาดมึงด้วยคนที่ดูแลมึงว่ามึงดูแลกูไว้นะเดี๋ยว5 ปีผ่านไปกูจะรวยนะกูจะนอนรอความรวยเดี๋ยวพอเวลากูรวยปุ๊บนะกูจะแบ่งปันพระสมบัติพระสถานมึงดูแลกูก่อนเลยเดี๋ยวอีก5 ปีกูจ่ายตังค์ให้กูจะจ่ายแบบทบต้นทบดอกเลย นอน หมอดูบอกมึงรวยมึงนอนเลยนอนรอกี่ปีกูก็จะรอ อ้าวหมอดูพยากรณ์มันต้องแม่นไงไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นต้องแม่นเท่านั้น ในเมื่อมัน